สวัสดีนะครับเตือนภัยนะครับอุบัติเหตุบนถนนวงแหวนกาญจนา เป็นเส้นทางจากบางปะอินนะครับมุ่งหน้าบางนานะ ทีมงานมูลนิธิร่วมกตัญญูซึ่งเดินทางกลับมาจากจังหวัดลพบุรีผ่านมาประสบเหตุนะครับพบเจอเหตุการณ์ขณะนี้กำลังช่วยเคลียร์ทางก่อน เป็นรถ6ล้อนะครับรถ6ล้อบรรทุกผลไม้ ชนเสียหลักชนเกาะกลางนะครับถนนลื่นมากเลย ถนนลื่นมากเลยนะครับตอนนี้ต้องบอกว่า ทีมร่วมกตัญญูกำลังช่วยเก็บผลไม้นะครับเพราะว่ากระจายเกลื่อนถนนเลย หลักกิโลเมตรที่17หลักกิโลเมตรที่17บวก400นะครับ17บวก400ใครที่อยู่ในเส้นทางลดความเร็วนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวจะช่วยเคลียร์ผลไม้เข้าข้างทางก่อนนะครับเป็นลองกองนะน่าจะมาจากปากใต้แน่ๆเลยนะครับโอ้โหเสียหายหมดเลยนะครับ เป็นลองกองครับเกลื่อนถนนเลยพี่ไม่เป็นอะไรกันใช่ไหม อ๋อพี่ขับพี่เป็นคนขับใช่ไหมแล้วพี่นั่งซ้ายมาใช่ไหมอ๋อพี่อยู่คันนู้นอีกคันหนึ่ง พี่กำลังจะไปไหนอะครับ ไปพิษณุโลกมาจากไหนเนี่ย
มาจากจันทร์ครับ
มาจากจันทบุรีแต่ไม่เป็นอะไรจริงๆใช่ไหม
ไม่เป็นครับ
ไม่เป็นนะ โอเคโชคดีโอ้
ตบผมอะ
มันมีอ๋อมีรถอีกคันหนึ่งใช่ไหมอ๋อแล้วเขาจอดอยู่ใช่ไหม โอ้ยโชคดีแล้วตัวไม่เป็นไรนะพี่นะ
ผมกะต้นนั้นเลยนะ
ถนนมันลื่นครับถนนมันลื่นนะโอ้โหนี่พี่คนขับนะครับ มาจากจันทบุรีกำลังจะไป พิษณุโลก โชคดีนะครับไม่เป็นอะไรมากไม่เป็นไรครับของนอกกายนะพวกนี้เป็นสิ่งของนอกกายก็คือผลไม้เสียหายหมดเลยทั้งคันรถนะ โอ้ยดูดิตอนนี้ร่วมกตัญญูกำลังช่วยเคลียร์ลองกองที่อยู่บนพื้นผิวการจราจรนะครับ ผลลองกองที่เกลื่อนตอนนี้นะทีมร่วมกตัญญูช่วยเคลียร์ให้ชิดขอบทางไปข้างหนึ่งเดี๋ยวจะได้เปิดการจราจรได้สะดวก ตอนนี้ต้องบอกว่าผลลองกองเป็น เกลื่อนถนนเลย มีอาสาสมัครน่าจะมาช่วยเหลือแล้วนะครับ มูลนิธิ ออกข้างทางก่อน ตอนนี้นะครับเรากำลัง ช่วยเคลียร์การจราจรก่อนนะครับ เพราะว่า ต้องบอกว่าเนี่ยผลลองกองนี่เกลื่อนถนนเลยเป็นถนนวงแหวนกาญจนานะครับทิศทางจากบางปะอิน อ๋อมีรถคู่กรณีอีกหนึ่งคันจอดซ้ายอยู่เป็นรถ6ล้อเหมือนกันนะครับ ก็ผู้ขับขี่บอกว่า เดินทางมาจากจังหวัดจันทบุรีกำลังจะนำผลไม้เนี่ยไปส่งที่ จังหวัดพิษณุโลก มีทุเรียนน้ำด้วย ทุเรียนน้ำ มีลองกองกับทุเรียนน้ำผมเห็นนะลูกทุเรียนน้ำ เด่นเคยเห็นทุเรียนน้ำป่ะ ไม่ใช่ไม่เล็ก ทุเรียนน้ำเล็กที่ไหนเล่า โอ้ยลองกองเกลื่อนเลยนะครับ ดูสิน่าสงสารนะแต่โชคดีนะครับว่าไม่มีใครได้รับบาดเจ็บไม่มีใครได้รับอันตรายอะไรนะ มีมังคุดด้วยมีมังคุดด้วย สงสารจังเลยถูกต้องเลยครับตอนนี้นะทีมงานของมูลนิธิร่วมกตัญญูซึ่งเดินทางกลับมาจากจังหวัดลพบุรีนะ กำลังช่วยกันเคลียร์การจราจรครับ ดูแลพี่เอดด้วยจะเป็นลมใช่ไหมครับ นี่พี่เอดดูพี่เอดแข็งแรงนะ มีทีมงานมีเพื่อนๆบอกว่าช่วยดูแลพี่เอดด้วยเดี๋ยวพี่เอดจะเป็นลม ยังฟิตครับพี่เอดบอกว่าเพิ่งวันนี้กินกาแฟไปหลายกระป๋องด้วย โอ้ยนะจริงๆแล้วดูเด็ผลไม้เสียดายนะครับ กำลังจะเดินทางไปพิษณุโลกนะครับ มา แต่โชคดีนะครับไม่เป็นอะไรถือว่า ฝนตกด้วย นะเตือนภัยนะครับผู้ใช้ทาง เตือนภัยผู้ใช้ทางนะครับถนนวงแหวนกาญจนาลดความเร็วลงนิดนึงก่อนนะครับถนนมันลื่นด้วย เพราะว่ามีฝนตกนะครับ ลดความเร็วลงช่วยได้ ตอนนี้ทีมงานก็กำลัง ก็ต้องบอกว่าตอนนี้ร่วมกันอยู่เอารถปิดกั้นไว้ก่อนนะครับ2เลนขวานะ2เลนขวาขอบคุณ150ดาวด้วยโอ้โหมีกำลังใจด้วยนะครับ ตอนนี้ผลไม้ก็ ช่วยเคลียร์เข้าข้างทางก่อนนะครับให้เป็น ชิดขวาเป็นเลนหนึ่ง ให้เขาวางขายที่กทมเลยใช่ไหมครับ นะเขาเดี๋ยวดูก่อนต้องเดี๋ยวให้คำแนะนำนะเดี๋ยวให้คำแนะนำเขาว่า เอาไปขายถูกๆแทนก็ได้นะครับ ผมดูแล้วโอ้โหดูเสียหายหมดเลยนะอย่างนี้นะครับ เสียหายหมดเลยนะอย่างเงี้ย พี่เอ็ด แนนบอกว่าให้อุดหนุนลองกองเขาด้วยเลยแนน บอกอุดหนุนลองกองเขากลับไปให้ลูกเลย <laughs> ลูกขอกลับบ้านดึกหน่อยนะวันนี้
นี่ดูสดอยู่
ดูสดอยู่ดูสดอยู่ ก็ตอนนี้นะครับทีมงานมูลนิธิร่วมกตัญญูเนี่ยช่วยกันเคลียร์ผลไม้ที่ตกอยู่บนพื้นผิวการจราจรนะครับสองเลนขวา เพื่อชิดขอบทางด้านขวาไปเลย นะครับเดี๋ยวจะได้เปิดการจราจรได้ก็ประชาสัมพันธ์นะหลักกิโลเมตรที่17บวก ผมว่าจริงๆแล้วมันเป็นทั้งขาเข้าขาออกนะเพราะว่ารถเนี่ยมาอยู่เกาะกลางเพราะฉะนั้น รถยนต์นะครับที่ใช้ถนนวงแหวนกาญจนาจากบางปะอินหรือจาก ฝั่งบางนามุ่งหน้าบางปะอินนะหลักกิโลเมตรที่17หลักกิโลเมตรที่17บวก400นะครับตอนนี้มีอาสาร่วมกตัญญูจังหวัดปทุมธานีมาในที่เกิดเหตุแล้วเดี๋ยวเราจะมอบพื้นที่ให้เขานะครับ มอบพื้นที่ให้เขาแล้วก็เราจะเดินทางกลับกันต่อ สวัสดีครับสวัสดีนะครับสวัสดีนะช่วยเขาหน่อยนะพี่ฝากช่วยเขาหน่อยนะเดี๋ยวพี่เดินทางกลับกันเลย ใช่ครับเพลียกันด้วย ตรงนี้เป็นสภ.อะไรอ่ะเป็นทางหลวงหมายเลข9ใช่ไหม
ลำลูกกา
แต่เป็นพื้นที่ลำลูกกาใช่ไหมพี่ฝากช่วยเหลือเขาต่อด้วยนะขอบคุณนะครับ น้องอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูในจังหวัดปทุมธานีนะครับเดินทางมาถึงที่เกิดเหตุแล้วเดี๋ยวเราจะมอบให้เขา ให้คำแนะนำและให้คำช่วยเหลือต่อนะครับเพราะว่าคงจะต้องยกรถไปที่ ลำลูกกานะ ลำลูกกาหรือทางหลวงหมายเลข9ไม่รู้นะครับแต่ดูผลไม้ดิครับ ก็บนรถเนี่ยยังไม่ได้รับความเสียหายนะครับ ก็มี กระทบกระเทือนนะครับผลไม้ก็กระทบกระเทือนอย่างนี้แหละครับอย่างที่เห็นนะครับ แล้วก็เนี่ยมี ลองกองซะส่วนใหญ่นะครับเป็นลองกองซะส่วนใหญ่แล้วก็มีมังคุดด้วย มีมังคุดอัดอยู่ด้วย มีมังคุดปูพื้นอยู่นะครับและลองกองอยู่ข้างบน นะครับก็โชคดีว่าผู้ขับขี่ ไม่ได้รับบาดเจ็บอันตรายใดๆเนี่ยดูจริงๆแล้วมันยังเสียดายนะเนี่ยนะมันใช้ได้หมดเลยนะครับ ถ้ามีทีมงานหรือมีกำลัง ตักให้เขานะครับเพราะว่า รถอยู่เกาะกลางถนนนะครับก็เสียการจราจรเลนขวาทั้งสองฝั่งทั้งขาเข้าและขาออก เมื่อกี้ผมพูดผมเห็นเหลือไปเห็นทุเรียนน้ำทุกคนเคยเห็นไหมทุเรียนน้ำ นี่ไง ลูกทุเรียนน้ำที่ผมบอก เอาแล้วมันทุเรียนปกติเลย อ๋อขออภัยครับผมดูผิดอันนี้คือทุเรียนปกติเลยขออภัยครับยกเลิก ผมนึกว่าทุเรียนน้ำไม่ใช่ครับลูกมันเหมือนทุเรียนน้ำมันเป็นทุเรียนปกติ ขออภัยครับผมผิดเอง ขอบคุณ225ดาวกำลังใจด้วยครับ เหตุเกิดที่ไหนเป็นถนนวงแหวนกาญจนานะครับ ถนนวงแหวนกาญจนาทิศทางต้องบอกว่าทั้งสองฝั่งเลยเพราะว่ารถบรรทุก6ล้อคันนี้อยู่เสียหลักมาอยู่ที่เกาะกลางถนนนะครับผู้ขับขี่ ไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆแต่เสียหายมีสินค้าบนรถเป็นผลไม้นะครับ เดินทางมาจากจังหวัดจันทบุรี กำลังจะนำผลไม้ไปที่พิษณุโลกนะครับประสบอุบัติเหตุ โอ้ยนะครับก็ เป็นเตือนภัยนะไลฟ์ก็ขอให้เป็นไลฟ์เตือนภัยผู้ใช้ทางนะครับ ใช้ทางก็เพิ่มความระมัดระวัง ลดความเร็วลงมันช่วยได้จริงๆนะครับคู่กรณีเป็นรถ6ล้อคันหนึ่งจอดอยู่โน่น คู่กรณีเป็นรถ6ล้ออีกคันหนึ่ง นะครับ เขาเบียดกัน มีคันโน้นก็มีร่องรอยของการ เสียหายที่ ตู้ทึบด้านขวานะครับมีรอยอยู่ แต่ผลไม้เนี่ยเสียหายหมดเลย สงสารจับใจเลยนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะ เราเห็นคนเจ็บไม่เป็นอะไรก็ถือว่าเนี่ยสิ่งที่เรา เมื่อกี้รถติดยาวเลยตอนที่ร่วมกตัญญูกำลังเดินทางกลับมาจากจังหวัดลพบุรี นะครับเราไปฝึกเรื่องอากาศยานกันมาที่ ลพบุรีนะครับร่วมกับปภ.นะครับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ตอนนี้ทาง อาสาสมัครไม่ต้องบอกว่าทางเจ้าหน้าที่ร่วมกตัญญูเนี่ยช่วย เคลียร์ผลไม้เข้าข้างทางก้อนใหญ่ๆนะกองใหญ่ๆเอาเข้าข้างทางชิดขวามาก่อน ส่วน ลูกเล็กๆก็รถทับไปบ้างไม่เป็นไรนะที่แตกอย่างนี้ก็เสียดายนะจริงๆมันกินได้หมดนะครับเนี่ยมันยังที่ยังไม่นั่นนะ สงสารจับใจเลย โอ้ยขอบคุณนะครับ ขอบคุณ225ดาว เป็นกำลังใจส่วนใหญ่เป็นหน้าม้าของผมทั้งนั้นเลยนะ เป็นกัลยาณมิตรของผมทั้งนั้นเลยผมว่า น่ารักที่สุดเลยขอบคุณนะ